ธรรมบรรยายนะในลำดับ ต่อไปนี้นะ เป็นการบรรยายพระสูตรที่ชื่อว่า วชิระสูตร นะ พระองค์ตรัสยังไงพระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายนะบุคคลสามจำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก นะ คือพวกไหนบ้างคือบุคคลที่มีจิตเหมือนแผลเก่า อันนี้ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองคือบุคคลที่มีจิตเหมือนฟ้าแลบ และประเภทที่สามคือบุคคลที่มีจิตเหมือนเพชร นะ ตอนนี้มาดูความหมายของบุคคลทั้งสามประเภทนี้เป็นอย่างไร ก็บุคคลที่มีจิตเหมือนแผลเก่าเป็นยังไง พระองค์ตรัสว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้โกรธมาก คับแค้นใจมาก เมื่อถูกเขาว่าแม้เพียงเล็กน้อย นะก็ข้องใจโกรธเคืองพยาบาททำความโกรธความขัดเคืองให้ปรากฏ นะ มันเหมือนกับแผลเก่า เมื่อเวลาถูกไม้หรือเศษกระเบื้องกระทบ ย่อมให้เกิดความหมักหมมมากกว่า โดยประมาณ นะ เนี่ยแม้บุคคลฉันใด นะบุคคลฉันนั้นก็เหมือนกันนะ คนบางคนในโลกนี้ก็เหมือนกันเป็นผู้โกรธมากด้วยความคับแค้นใจเมื่อถูกว่าด้วยเล็กน้อยก็ข้องใจโกรธเคืองพยาบาทนะทำความโกรธขัดเคืองให้ปรากฏ บุคคลประเภทนี้เรียกว่าบุคคลมีจิตเหมือนแผลเก่า นะเพราะฉะนั้น เนี่ยอะไรกระทบไม่ได้ แผลเก่าเนี่ยเวลากระทบนิดกระทบหน่อยเนี่ย แผลมันจะกำเริบนะจนเกินประมาณก็เหมือนกัน นะ คนที่ถูกว่า แม้เพียงเล็กน้อยก็จะโกรธขัดเคือง มากกว่าประมาณนี่ก็คือบุคคลที่มีจิตเหมือนแผลเก่าเป็นอย่างนี้ บุคคลประเภทที่สอง นะก็คือบุคคลที่มีจิตเหมือนฟ้าแลบนะ เป็นยังไง นะก็คือบุคคล ผู้ที่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี่คือทุกข์ นี่คือสมุทัยนี่คือนิโรธ อันนี้คือมรรค นะเปรียบเหมือนนะบุรุษนะผู้มีตาเห็นรูปนะในขณะฟ้าแลบในเวลากลางคืนซึ่งมืดมิด นะเพราะฉะนั้นเวลาฟ้ามันแลบเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะแต่คนนี้สามารถเห็นรูปต่างๆได้ชัดเจนในขณะชั่วฟ้าแลบ นะ บุคคลบางคนในโลกนี้ก็เหมือนกันเช่นกันย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี่คือทุกข์นี่คือสมุทัยนี่คือนิโรธ และนี่คือมรรค นะ นี่แหละบุคคลผู้มีจิตเหมือนฟ้าแลบ ประเภทที่3นะบุคคลที่มีจิตเหมือนเพชรนะเป็นยังไง บุคคลบางคนในโลกนี้ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตตินะปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง นะ ก็เหมือนกับ แก้วมณีนะหรือว่าหินชนิดใดชนิดหนึ่งที่เพชร ซึ่งมีความแข็งแกร่งที่สุดจะทำลายไม่ได้ นะ จะไม่มีแม้ฉันใด บุคคลในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันนะย่อมทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลนี้เรียกว่าบุคคลมีจิตเหมือนเพชร นะ นี่แหละคือบุคคล3จำพวก นะซึ่งมีอยู่ในโลกนี้เพราะนั้นเราเป็นบุคคลประเภทไหน ก็ลองไปพิจารณาดูว่าจะเป็นประเภท มีจิต เหมือนแผลเก่า นะ มีจิตเหมือน ฟ้าแลบหรือมีจิตเหมือนเพชรนะก็จงไปพิจารณากันให้ดีๆนะครับ